สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์เมืองไทย360องศานะครับซึ่งอยู่ใน MGR หรือว่า Manager Online ให้ชื่อว่าดิว ยังไม่จบรอขยัก2จบที่ยิ่งลักษณ์ เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้ครับ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยยังโฟกัสไปที่นายทักษิณชินวัตรนะครับหลังจากที่ได้รับการพักโทษแล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านจันทร์ส่องหล้าไปแล้ว บางคนอาจจะยังวิพากษ์วิจารณ์เรื่องอาการป่วยทิพย์หรือไม่ก็เป็นพวกอภิสิทธิชนรวมไปถึงยังจับตามองอีกต่างหากว่านับจากนี้ไปเนี่ยบ้านจันทร์ส่องหล้าจะส่องแสงลงมาจนทำให้นายเศรษฐาทวีสินที่ทำเนียบรัฐบาลต้องอับแสงลงหรือเปล่า แต่เอาละครับที่มองข้ามไม่ได้เนี่ยคือเมื่อนายทักษิณ ได้รับการพักโทษ ยังมีกรณีอีกกรณีหนึ่งคือถ้าหากว่ามีคนเชื่อเรื่องของดีลลับเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยก็ต้องไม่ลืมเหมือนกันว่ายังมีคนอีกคนหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นหัวใจของครอบครัวชินวัตรก็คือยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่กำลังหลบหนีคดีทุจริตและ อยู่ในต่างประเทศขณะนี้ แน่นอนแล้วครับว่ากรณีของยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ย ย่อมต้องเกิดคำถามด้วยความสงสัยนะครับว่าจะเดินตามรอยของพี่ชายหรือเปล่าคือการกลับเข้าประเทศไทยโดยมีกระบวนการทางกฎหมายคอยร่วมด้วยช่วยกัน เพราะถ้าหากว่ามองกรณีของทักษิณถือเป็นการนำร่องมาแล้วเนี่ยแล้วเชื่อว่ามีดีลลับย่อมมีการพูดถึงเรื่องของยิ่งลักษณ์ แม้ว่าหลายคนยังโฟกัสไปที่นายทักษิณชินวัตร หลังจากกลับมาที่บ้านจันทร์ส่องหล้า รวมไปถึงเรื่องผู้มีบารมีเหนือรัฐบาลก็ตามที แต่ก็ยังมีการสอบถามเรื่องยิ่งลักษณ์กำลังจะเดินทางกลับประเทศไทยไปถามนายเศรษฐาทวีสินหลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 20 เดือนกุมภาพันธ์เศรษฐาไม่ตอบครับปฏิเสธที่จะตอบคำถาม เศรษฐาให้สัมภาษณ์หลังการประชุมคณะรัฐมนตรี กรณีของยิ่งลักษณ์นี่แหละครับ เศรษฐาบอกว่ายังไม่มีเรื่องนี้เข้ามานะครับทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎหมาย นักข่าวก็ถามว่าจะเกิดวาทกรรมใหม่เกิดขึ้นหรือไม่ถ้าหากว่ามีการนำยิ่งลักษณ์กลับประเทศ เช่นเดียวกับกรณีของทักษิณชินวัตร เศรษฐาตอบว่าอย่างนี้ครับยังไม่ได้มีการพูดคุยเรื่องนี้กันนะครับแต่ยืนยันว่านับตั้งแต่ที่นายทักษิณเดินทางกลับมาเมื่อวันที่ 22 สิงหาคมเนี่ยทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมาย นี่คือการให้สัมภาษณ์ของเศรษฐา แน่นอนแล้วครับสำหรับคำพูดที่บอกว่าทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายเนี่ยเชื่อว่าคงจะมีคำถามตามมาเหมือนกันว่ากฎหมายที่ว่าเนี่ยกฎหมายแบบไหนเลยครับ ฝ่ายที่สนับสนุนเนี่ยก็มองไปอีกมุมหนึ่งทำนองว่านายทักษิณเนี่ยทำประโยชน์ให้กับชาติบ้านเมืองมากมายเหลือเกินแล้วก็เป็นผู้สูงอายุคือมีอายุ 70 ปีขึ้นไปมีอาการป่วยเพราะฉะนั้นสมควรที่จะได้รับการพักโทษ ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับในภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีบอกว่าอย่างนี้ ส่วนตัวคิดว่าในฐานะที่นายทักษิณเป็นผู้ที่มีประสบการณ์อย่างน้อยสังคมไทยก็ยอมรับว่าในยุคสมัยนั้น มีการแก้ปัญหาวิกฤตการณ์ของประเทศหลายๆเรื่องด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตการระบาดของไข้หวัดนกวิกฤต IMF ซึ่งถือว่าแก้ไขปัญหาได้อย่างสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นหากจะมีการให้ความเห็นในระหว่างที่ประเทศเจอวิกฤตก็ถือเป็นเรื่องธรรมดาครับ ส่วนคำปรึกษาจะใช้ได้มากน้อยขนาดไหนก็ต้องขึ้นอยู่กับผู้ปฏิบัติที่จะนำไปปรับใช้กันเองดังนั้นเนี่ยอย่าไปกังวลใจครับ หรืออย่านำไปผูกกับประเด็นในทางการเมืองเมื่อทักษิณเข้ามาแล้วจะครอบงำหรือมีนายกรัฐมนตรี2คนเรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วงหรือกังวลใจกับรัฐบาลชุดนี้นะครับเพราะว่ารัฐบาลตั้งใจทำงานให้ดีอยู่แล้ว ส่วนกรณีที่มีการห่วงเรื่องการระบาดยาเสพติดในช่วงนี้จะมีการขอความเห็นจากนายทักษิณหรือไม่ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีบทบาทสำคัญในการแก้ไขปัญหายาเสพติด ภูมิธรรมบอกว่าอย่างนี้ครับเรื่องนี้รัฐบาลกำลังพยายามแก้ไขปัญหาอย่างเต็มที่นะครับรัฐบาลประกาศให้เป็นวาระแห่งชาติไปแล้วแต่ในเมื่อสถานการณ์มันเปลี่ยนไป ก็ต้องดูความเป็นจริงให้มากขึ้นและต้องยอมรับว่าการแก้ไขปัญหายาเสพติดเนี่ยมีหลายความเห็นเมื่อดำเนินการเด็ดขาดและจัดการทั้งหมดก็อาจจะผิดกับหลักมนุษยธรรม แล้วสร้างปัญหาทำลายสิทธิเสรีภาพของคนซึ่งนายทักษิณก็เคยเจอกับข้อหานี้มาแล้วนะครับ แต่หากฟังอีกด้านหนึ่งก็ถือว่าไม่เด็ดขาดเหมือนกันเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาต้องอยู่ในจุดสมดุลและก็เหมาะสม โดยจะต้องทำให้เด็ดขาดและสามารถแก้ไขปัญหาได้ขณะเดียวกันเนี่ยต้องระมัดระวังไม่ให้มีสิ่งแทรกซ้อนเกิดขึ้นเพราะการจัดการกับปัญหายาเสพติดบางครั้งเนี่ย อาจจะเกิดการทำร้ายหรือว่าการเข่นฆ่ากันเอาชีวิตกันไม่ใช่เกิดจากรัฐบาลใช้อำนาจในการจัดการอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แต่มีทั้งการใช้อำนาจตัดตอนผู้ค้าเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยละเอียดอ่อนในทางจิตใจ รัฐบาลมีความชัดเจนอยู่แล้วที่จะต้องรีบจัดการดังนั้นในทางปฏิบัติก็ต้องระมัดระวัง ไม่ให้การจัดการที่เข้มงวดเด็ดขาดเนี่ยไปกระทบกับความรู้สึกของคนว่าไปกระทบกับสิทธิเสรีภาพของเขา นี่คือคำพูดของภูมิธรรมเวชยชัยนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยยังมีอีกหลายคนที่เชื่อว่านับจากนี้ไปเนี่ย นายทักษิณชินวัตรจะนั่งบัญชาการเกมอยู่หลังฉากก็อยู่ที่บ้านจันทร์ส่องหล้านั่นแหละครับ อีกสักพักหนึ่งก็น่าจะมีนักการเมืองมีข้าราชการเนี่ยทยอยกันเข้าพบ ขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งก็ต้องจับตาไปถึงอนาคตทางการเมืองของนายเศรษฐาทวีสินด้วยนะครับว่ายังจะสามารถดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้อีกนานขนาดไหน เพราะมีการประเมินกันแล้วนะครับว่าให้รอดูในช่วงเดือนเมษายนหรือไม่ก็เดือนพฤษภาคมนี้ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหรือไม่ รวมถึงการแก้เกมในการสู้ศึกกับพรรคก้าวไกลในสนามเลือกตั้งครั้งต่อไปในฐานะผู้นำขั้วการเมืองใหม่ ก็ต้องมีการแอคทีฟกันและก็สร้างผลงานออกมาให้เห็นมากกว่านี้หรือเปล่า เพราะที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าถดถอยลงไปมากนะครับไม่เว้นแม้แต่ความนิยมในตัวของนายทักษิณซึ่งเวลานี้เนี่ยไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ สังเกตได้จากเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของความเป็นอภิสิทธิ์ชนอย่างน้อยก็ได้เห็นแรงขย่มออกมาจากพรรคก้าวไกล ซึ่งน้อยครั้งเหลือเกินที่จะได้เห็นแต่ก้าวไกลก็ด่าหน้าออกมาแบบผิดสังเกตทำให้มองเห็นได้ว่าเริ่มทำศึกกันอย่างเปิดเผยมากขึ้นนะครับ แต่เอาละครับ แม้ว่าพอจะคาดเดาได้ว่าบทบาทในฐานะผู้บัญชาการอำนาจของทักษิณชินวัตรจะต้องเกิดขึ้นอย่างชัดเจน แล้วก็จะเกี่ยวพันเชื่อมโยงไปถึงรัฐบาลชุดนี้ก็จริง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องไม่ลืมเรื่องของดีลลับนะครับคือเชื่อว่าเวลานี้เนี่ยยังไม่จบ นั่นคือกรณีของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะได้กลับเมืองไทยเมื่อไหร่ อาจจะต้องรอไปอีกสักระยะหนึ่งเป็นช่วงจังหวะเวลาแต่คาดว่าคงจะไม่นานเกินรอหรอกครับ